ในครั้งหนึ่งมนุษย์มีความสุขอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จักทุกข์เลยจนเป็นที่อิจฉาของปีศาจทั้งหลายวันหนึ่งเหล่าปีศาจเรียกประชุมกันเพื่อหาวิธีแกล้งมนุษย์โดยเอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อน ปีศาจตนหนึ่งอาสาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ปีศาจผู้มีฤทธิ์เอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อนในแคมปิ้งภูเขาที่ไกลสุดขอบฟ้ารางรถไฟแต่ไม่นานมนุษย์ก็ค้นพบ ปีศาจน้ำรับอาสาเอาความสุขไปซ่อนยังใต้ร่มชายหาดทะเลลึกแต่ในที่สุดมนุษย์ก็หาเจอ ปีศาจอีกตนขอนำความสุขไปซ่อนยัดจรวดงออวกาศนอกโลกลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกามนุษย์ยังเดินทางไปเอามาได้ ไม่ว่าจะเอาความสุขไปซ่อนที่ไหนมนุษย์ก็ยังค้นหาจนพบพวกปีศาจเริ่มจนปัญญา ข้าขอรับอาสาเองรอยเท้าสัตว์ปีศาจทั้งหมดหันมองไปยังเจ้าของเสียงพอรู้ว่าเป็นปีศาจตัวน้อยๆก็ฮาลั่นต่างนึกในใจว่าช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลยหัวหน้าปีศาจถามอย่างเสียไม่ได้ว่า เจ้าจะเอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อนไว้ที่ไหน เอาไปซ่อนไว้ในใจของมนุษย์ไงครับถ้าเอาไปซ่อนที่นั่นมนุษย์ไม่มีวันหาเจอแน่ปีศาจน้อยตอบพร้อมกับยิ้มกว้างอย่างน่าสยดสยอง 2:30 จนมาถึงบัดนี้กาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าวิธีของปีศาจตนไหนได้ผลเพราะจะมีสักกี่คนที่ได้พบความสุขที่แท้จริง ถ้าคิดว่าความสุขอยู่ในทะเลร่มชายหาดก็ไปหาที่ทะเล ถ้าคิดว่าความสุขอยู่ที่ภูเขาแคมปิ้งก็ไปหาที่ภูเขา ถ้าคิดว่าความสุขอยู่ที่ห้างสรรพโรงแรมม่านรูดสินค้าก็ไปเดินช้อปปิ้ง ถ้าคิดว่าความสุขอยู่ที่การมีเงินถุงเงินเงินติดปีกมากๆก็ทุ่มเทชีวิตให้กับการหาเงิน หรือหากคิดว่าความสุขอยู่ถ้วยรางวัลที่การมีชื่อเสียงโด่งดังก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียง แต่สิ่งหนึ่งที่บุคคลเหล่านี้ได้ค้นพบเหมือนกันก็คือทะเลเกาะทะเลทรายภูเขาบ้านและสวนเงินตราและถ้วยรางวัลชื่อเสียงทั้งหลายในโลกลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปอเมริกาไม่สามารถช่วยให้เรามีความสุขได้ในยามที่เราซึมเศร้าหรือเจ็บปวดทรมานจากโรค ร้าย ถุงเงินเงินติดปีกแม้สมบัติสิ่งสวยงามกองเท่าผู้คู่ก็ไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้ว่ากันตามจริงแล้วสิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความพอใจเพียงช่วงสั้นๆสุดท้ายก็จบลงด้วยความเครียดและเหนื่อยล้า นักวิ่งโชคดีที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถอย่างหนึ่งนั่นคือการเป็นโรงงานผลิตความสุขได้ด้วยตนเองความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาบุคคลอื่นๆหรือสิ่งภายนอกใดๆมาทำให้เกิดขึ้นเป็นความสุขที่เป็นอิสระล้วนๆมีอำนาจเหนือสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมปัจจัยภายนอก ไพ่หัวใจสีดำแหล่งกำเนิดของความสุขที่ว่านี้มีอยู่แล้วภายในตัวของมนุษย์ทุกๆคนนั้นก็คือความรู้จักพอ หนังตะลุงหญิงแอน